แห่พากฐินกฐิน
สวัสดียามเช้าครับ
พวกเรา เอาใส่บาตรแล้วพอจะได้แห่พร้อมกันเนาะแต่ว่า
ตอนนี้นะอยู่ ที่ เขาตั้ง
ผู้ใดไปแล้วแห่ขึ้นไปเพื่อบางคนมันก็บอกคืออีกเนาะ
กอง กฐินเนาะ
ต้องท่ารอท่าพร้อมกันเด้อ
ก็มีการใส่บาตรนะครับ
ผู้ใดมากับบ่ทันได้มากับมา
ตักบาตร
แล้วก็ใส่เลยบาตรเนาะเพิ่นบ่ได้มีพิธีอย่างเนาะถ้าพิธีก็ขึ้นไปเทิงวัดเพิ่นล่ะ
โอ้ คนหลาย คนหลายขนาดเลย สบายดีล่ะ ชื่อหยังเนาะ
ชื่อธิดา
ชื่อธิดา ไปวัดอยู่บ่เนี่ย
ไป
บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้า
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศไปถึงข้างหลังกัน
มาโปรดได้ตามศรัทธา
มาเก็บบาทแน่บาจลี
เอาใจศรัทธา 5,000 10,000 ก็เข้ามาโพได้
เก็บบาทแน่นี่บาท
เงินมีแล้วจกเอาอะไรอยู่
เนาะอยู่ในกองกฐินนั้น จะเป็น
ก็มานี่แหละ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะเพิ่นจะเข้ามาทางในได้เนาะ
ลงที่เราปลา ไม่ลงแล้ว อย่ากระจกเอาเงินอีกก็เด้อ
เจ็ดจะเป่าเบอร์เป่ามันเด้อ
ป้าที่จะบ่ดูข่าวติดมือเฮ็ดได
แตกเลยมันบ่ทอฮอตแล้วพี่แดง
ก็ได้ข่าวหลายในนบุรีเนาะ160ปลาย
ยังบ่รีได้
โอ้ย หานั้นมาข่าวบ่เป็นว่ะ
บาทสุดท้ายบัดนี้
โตนเนาะ
เอาหั่นยกซะหั่น จะมากับเช้าบ่ ปีหมด
สบายดี นี่จะเป็นจุดที่ เอา ต้นกฐินกองกฐินมาไว้ที่นี่นะครับ เรียนอยู่ไสโรงเรียนอยู่ไสเนี่ย ไกลไกลบ่
บ่ไกลได้ไกลเติบ
<laughs> บ่ไกลได้ไกลเติบไปวัดอยู่บ่เนี่ย
แม่
โอ้ย่างไปนำขบวนบ่
แม่
เป็น นักเรียนเพิ่นไปวัด
แบบเขาไว้เลย
นักเรียนเยอะนะ มีนักเรียนมีชาวบ้านนะ อันนี้อยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนอำเภออะที่ว่าการประมาณเนี้ยที่ทำการอะไรเนี่ยแหละเขาเรียก
นี่เดี๋ยวมอได้นี่ โอ้ยเขากินนี่ อุ้ยตูนตูนตูนแน่ตูนแน่ ไว้มาตูน
แย่งขนมกันแล้ว หมู่ เรียนชั้นเดียวกันเบิดบ่
ม.4
ม.4โอ้ม.4อันนี้น่าจะม.3 เนาะ
นี่หน้าได้ช่องอันเดียว